บ่ใคร
โอ้ยมึงสิท้าปะเนี่ยมึงบ่ท้าใส่หัวกูโลด
เอาบ่ครับโอ้ผมก็บ่รู้เนาะ โอ้
เอา ไม่เอ้ย ใส่วิกมาตัวเนี่ยผมมีของเห็นเสยมันตัด
อ่าโอ้ยล่ะโอ้น้อยออกโอ้น้อยออก ตลอดกาลมา เอา
สองสามนี่คือคิว
บอกไงซื้อคิวที
มายายายา
มีแห้งกว่านี้ว่าเอาเดี๋ยวเมียจี คำเตือนช่องนี้อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่บ่สุภาพและความรุนแรง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้จักรยาน เอ้ย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไป ไปเอิ้นพ่อกับแม่มาเบิงเฮ้ย พอแล้วเด้อครับ โอ้ยลากันเลยผู้ใดได้ตัดก่อน <laughs> โอ้ยอีลาตาแปะนะครับ อ่าโอ้ยอีลาโอ้น้อยออกโอ้น้อยออก น้อยออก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  น้อยออก
เฮ้ยสองคนไป
เออ อะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ได้ตัดก่อนเลยเอ้ยบักน้อย บัก บักน้อยคือหมานตลอดตลอดกาลมา เอา โอ้ หมานตลอดกาลเลยเอาบักหน่อย เออ เอามาสวัสดี ตัวเถียงกันแล้วทางหนึ่งพี่น้องโอ้ย ผู้ใดยีรักคิ้วผู้ใดสรุปไหนมีมีหลักฐานวะ
บ้าบ่
โอแมนนี่
มีหลักฐานกับสำนันตัวบ่ยืนอยู่เก่าแหมงบ้าบ่
เออ ถ้าเราคิ้วเขาเถียงกัน
เอามึงไปรัดคิวมึงก็ต้องว่างเกิดไปยังสี่ตัวนี่สองสามนี่คือคิว
เออ เออ บุกบอกไงซื้อคิ้วดิเราไปแล้ว
เอาเกือบมายายายาหุ่น
โอ้
ไปยืนถ่ายทั้งสั้นสองหุ่น
ป้าป้าหัวหัวจิโปกหัวจิโปก
เออ อย่ามาคุยกันเรื่องเด้อ
หวานโจยพี่น้องเอ้ย
เออมองกล้องหน่อยนึงซบตานะ เอ
จะเขินเนี่ยเหรอ
โอ้
อ
ตาเมาไหมตาเมาไหม
อย่างรอ เออ เบิดเต้นนี่มีผู้ใดรอทำมันบ่เด้
ไปไป
ตายืดแล้ว
ใส่ไงนะขึ้นได้นึงเออ ผู้ใดจงไว้ เอาอีกแล้วตอนเก่งใจพี่น้องตอนเก่งใจ
เกรงใจคักเด้นี่
ไปอยู่ไสกับพ่อครับตอนเก่งใจ
เออ เจียวจนบ่ยั่งแล้วเนาะเมื่อแน่พุ่นน่ะ
เสียดาย เสียดายครับอืมตอนเก่งใจบ่ อืม
นี่
อืม หยาบ <laughs> สุดน้องเลย อะไรนะ
ใครไม่เจ๋งผมเจ๋งอยู่แล้วพี่ชาย
เออนี่ติดตามติดตาม
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เออเออเออเดี๋ยวตัดตัด
เห็นพี่ไปไปไปชายแดนมาช่วงหนึ่งเพราะว่าเป็นไงบ้างสถานการณ์
ใช่ใช่ อู้อาจจะปี๊ดบุบบับบับบับบุ้ม
เออกูฟังไม่รู้เรื่องเลยแต่ถ้าจะบอกว่าตรงๆว่าตอนเนี้ยเห็นไหมมันแม่งรู้รั้วเราแล้วพี่
เออ ครับ อ๋อเหรอ
เออไปเลยไหมเราตัดเสร็จแม่งไปเลยนะ
ไปเลย
พอเดี๋ยวตัดผมดีกว่า
โอเค
โอเค มา
อ๋อ ส่งไหนดีปะเรา
ก็ เอาจริงๆแล้วก็เอาขอเป็นง่ายๆสบายๆเลยพี่เอาตามในช่างเลยว่ะอยากตัดตรงไหนให้
โอ้ตรงง่ายๆ ตามใจช่างอ๋ออันนี้ผมจะแนะนำเบ้าหน้าแบบนี้ มันจะ ยังไงวะอุ้ยทรงทูบ็อกมันจะเป็นแบบอ่าข้างเบอร์หนึ่งเนาะข้างเบอร์หนึ่งเนาะหลังเบอร์สี่ตัดขึ้นเล็มกันกันจรแหลมนิดนึงนะโอเคเนาะ
อ่าผม เฮ้ย
ตรงนี้เลยโอเค
มันต้องการจรกันแหลมหรือเหรอพี่
นี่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 
แบบไหนบ้าง
เราก็แถกกลางนิดนึงมันมันจะทำแบบอย่างดีมากเลยแบบทูบ็อกแบบโคตรเจ๋งเลย
โอ้ยอย่างเท่เลยว่ะพี่โคตรเอา
เอ อ ชอบใช่ไหม
ไม่ชอบ
ไอ้สัตว์ตาเอ้ย สนบังไง
ยังบ่ตื่นขี้ข้าน
โอ้ขี้ข้านพ่อม
ไปใส่อีก ไปใส่มาใส่นี่
ครับมาหาพ่อเฒ่าครับสวัสดีครับพ่อเฒ่าครับ
ไอ้พ่อเฒ่าเมือง
เอา ผมมาหาพ่อเฒ่าเนาะ ว่าจะมาตัดผมให้พ่อเฒ่าเนี่ยครับ
มาเห็นอย่างนะตัดผมครับมาตัดผม แม่ ฮ่านี่มึง มึงมีแผนบ่เนี่ย
มันก็ตามแผนแหละครับ
โอ้กูบ่น่าอยู่อูเลยกูน่าหนีคือจังเที่ยวที่แล้ววะ โอ้ยกูว่าสิมันลอยลูกสาวกูเด้เนี่ยเบิ่งทรงเนี่ย
อันน้องอยู่อยู่บ่ครับ น้องน้องบีเบลอยู่อยู่บ่ครับ
นี่หยัง อยู่
บ่ครับ
ยังบ่ตื่นขี้ข้าน
โอ้ขี้ข้านพ่อม
มักบ่จังซี่
ก่อนล่างถ้วยเป็นบ่ครับ
บ่ เฮ็ดหยังบ่เป็นเลย
กวดกวดเฮียน
บ่บ่เฮ็ดหยังเลยนอนอย่างเดียว ไปกูว่ามึงกลับบ้านไปมึงบ่คือดอก
ผิดแผนละ
โอ้ยมึงสิท้าปานนี้มึงบ่ท้าใส่หัวกูโลด
เอาบ่ครับโอ้ผมก็บ่รู้เนาะ โอ้โอ้ยมื้อนี้คือสิได้เรียน หัวเฮียหยองเนาะมื้อนี้เล่นหัวพ่อเฒ่าคักเด้อ
ลองเช็คดูมัน
เล่นหัวพ่อเฒ่าครับพี่น้องมื้อนี้ เออ 哎呦我的妈！
เฮ็ดหยัง
เอามันมันจังบ่ไข่ครับมันยังบ่ไข่
โอ้ยมึงสิท้าปานนี้มึงบ่ท้าใส่หัวกูโลด
เอาบ่ครับโอ้ผมก็บ่รู้เนาะ โอ้
สัตว์เอ้ย ใครมาเล่นกับกูอย่างนี้วะ
เอาเนี่ยบอกผมเหมือนบ่
ตัง
เอาสวัสดีครับโอ้
เออเดี๋ยวครับตัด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 ผมเนี่ยเจ้าเจ้าตัดให้เงี้ยหยองนะ
แม่แม่ครับตามมาได้เอาเงี้ยนะ
เออตัดให้น้ำนะ
อ่าคุ้มคุ้มตัดให้มันแนวโอ้ยหยาปับซาบอยู่เอาคุ้ม
โอ้ มันเป็นเมียนผมก็เมียนเส้นมะม่าเลยดิ
เออน่ะเฝ้าตัดให้มันเนี่ยมันหุนหวย
โอ้ย วันเส้นมะม่าไว้ไว้ไว้เจ้า
เอาส่งหยัง
เอาโซมาริโอหมดแล้วเนาะ
มาดิโอ
เออ
โอ้ทรงผมเนาะเอาแบตเตอรี่ไหม เอาเลยเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ยังมีหยาวะนี่เห็นไหมหางนกวะเนี่ย มันมีหางนก หางนกตัวนี้ อ้าว เว้ยเอ้ย ใส่วิกมาตัวนี้ผมมีผมกับยังเสยมันตัด
โอ้ หมอปลาแตงตัวนี่ โอ้สนน้องเอ้ยผมบ่มี ใส่วิกมาตัดหมูโอ้ยเอาผ่าไปมาเอาผ่าไปมา
เนี่ย
ไปเลยผมกับบ่มีไม่อยากตัดหมูโอ้ย
ครับ ฮัลโหล
เลี้ยงยังไว้ก่อน
เอ้ยเรื่อง
เออเป็น
เบียร์เบียร์
โอ้นี่นี่นี่โอ้ เลี้ยงไว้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  เลี้ยงไว้ก่อน เห็นออกลูกออกกันนั่นก่อนเนาะที่
ท่านหาบ่
คนทหารภาษามาตลอด
ซุ่มซุ่มบักร้อยสี่เลย
โอ้ยสุดดีทำไมเขา
นี่ เพิ่งเอาเนี่ยขั้นขั้นนั่นแหม
มีแห้ง
ไม่แล้วพี่
แบบนี้โมสี่ยักเทียก็ได้
มีแห้งกว่านี้บ่เอาเดี๋ยวเมียติ
ไอ้ผมก็ไม่ได้เห็นแบบนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ